U nằm lột giang lên nữa, Lê kè mà Chị ở bữa ấy nhanh, mà này sao mút á Con <laughs> <laughs> bữa à <laughs> <laughs> mà thiếu. ทำไรโซ่หมาไม่เคยที่ทำไรอย่างไนะเขาเลยงเหมู ผมรบกวนแจ้งแขกอย่างด่วนนะครับตอนนี้มีพายุทางทะเลนะครับให้แขกรีบวิ่งนะครับตอนนี้พายุที่ป่าตองเกิดขึ้นแล้วนะฮะด่วนเลยครับตอนนี้มาจากทางทะเลมากฮะน้ําทะเลลดอย่างมากครับด่วนเลยครับบอกด่วนเลยครับให้แขกรีบขึ้นเลยนะครับเฮ้ยอล้วเป็นไม้พีคือ โอ้ยมาย่างเร็วเลยไอม่ไใครไปุนี้ไม่ยอมขึ้นครับไม่ย่อมขึ้นวิ่งเร็วน้ำต้มหนูกลยมัดเลยนุกให้ม่นุกหนุกให้ม่นุก ไม่เคยเกิดครับเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดครับโอ๊ยอะไรเนี่ยทำไมเป็นเนี้ยครั้งแรกในประเทศไทยครับทไมเป็น,นงอ,อ,อีกครไนะ่หนาทานันไหมน้อง ไปอดบ้านแหลมงน้ำเลยกพอแหลมเกียงเลืนน้ำอะไรมาไงพายุเกิดพายุที่ป่าตองครับนู่เรือเรือทหารเรือทหารล่วงเลยนะเรือทหารล่วงเลยอ่ะกะดนิดนะพี่เทิดผัวบก่อน

เตว่ารถมันแห้งน,นนงนะเพรามาันพ่อมาดีผีพ่อไม่ตำรวจโทรมาจับกับลอ,อยเพียบเลยกินลอยอยู่เลยกินวิ่งอยู่เลย,ยเลยทหารไปแล้วหรือว่าอะไรจมครับผมไม่เห็นเลยครับหายไปจากจอแล้วลวกเข้าไปในฝั่งแล้วก็ไม่รู้นะฮะไม่ไม่ไเข้าความไปแล้วตรงไปแล้วเป็นทะมูบไปแล้งฮะ จะมุ่งเองเฮ้เองหมดเลยเดี๋ยวดันเดี๋ยวดันขึ้นเดี๋ยวดันขึ้นกูเดี๋ยวดันขึ้นแล้วผมมันจะลงตั้งรักเดี๋ยวดันขึ้นมันไม่ไหมไม่แน่ใจครับเพราะตอนนี้เราเอาชีวิตไว้ก่อน ไปเรื่อยหารก็จมเหมือครับพี่เห็นแต่แรงกันตายหานะครับผมขึ้นมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆฮะนี่ดีนะพี่ชายเป็นตำรวจโทรมาบอกก่อนว่ามีพายุเลยเคลื่อนกันทันไม่งั้นแย่เลยมลมก็ไม่มีอะไรไม่มีลมอะไรเลยเนี่ยมันไม่มีลมอะไรเลยนะไม่ฮะอยู่ๆก็เกิดครับอยู่ๆก็เกิดก็ต่อไป you okay ครั้ผมเตือนเขาเลยให้วิ่งให้วิ่งไม่วิ่งเขาอยากรุ้นอะไรขึ้นลงไปเรื่อยผมบอกสุดท้ายขึ้นมาขึ้นมายังวิ่งไม่ทันโรงแรมอะไรไม่ทันหมดมั้งครเมื่อกี้จมครับจมไม่เห็นเลยครับหายไปจากจอแล้ว ลวกเข้าไปในฝั่งแล้วก็ไม่รู้นะฮะไม่ไม่ไม่เข้าออกความไปแล้วตกไปแล้วดูนี่คำมูเป็นอะไรบ้างคะับคำพูดเองเองหมดเลยเดี๋ยวดันเดี๋ยวดันขึ้นเดี๋ยวดันขึ้นกูเดี๋ยวดันขึ้นแล้วผมมันจะลงตักโรงแรมทั่วมันแล้วครับตอนนี้ไม่เหลือ เขาจมเหมือ,อ,อมนเขาไม,ไม,ไม,ไมาจากจอแล้วอ๋อมันมันแบอยู่เล่นอยู่อย่างงี้เหรอเล่นขายนี่เหรอจะจอดแล้วล่ะขาอยู่ตรงนู้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นไม่แน่ใจว่าเข้าเข้าฟังหรือยังไงจมนะเห็นเนี่ยแล้ดูพี่เห็นแรงกันตายหาครับผมขึ้นมาใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆฮะแล้วก็ ยูโอเค่เลยมาเียอไปผมเตือนก็แล้วให้วิ่งให้วิ่งไม่วิ่งเขายากลื่นกอะไขึ้นลงไปเรื่อยผมบอกสุดท้ายขึ้นมาขึ้นมายังวิ่งไม่ทันโรงแรมอะไรไม่ทันหมดมืกี้ไม่ผมไมเมลื่อกี้ไม่ถกยัมไผมไม่มีพูดแต่ผมมีขมจุดได้ดูแลเมื่อมันไม่ทันเพื่อถอดบกแล้ยังไม่ทัน แอม,มตอนนี้มองว่าเห็นแค่หลังคานะครับท่วมหมดแล้วนะฮะซึ่งบริเวณทั่วๆไปก็เหมือนเหมือนกันนะครับผมอย่าฮะ เห็นนักท่องเที่ยวแล้วนะครับหนึ่งคนนี่น้องน้อง่น้อน้องเมื่อกี้หลังคาตรงนี้หลังคาไม่นตัวไม่ได้น้องทานหยนมดแล้วตหนูขอเลเลีนน้องอ่ง้เี้น่อาปบินนะ ครับนี่ก็ท่วมไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผมเป็นเป็นอีกดูแบบนึงหน่ใช่ไหมครั้งแรกนะครับในประเทศไทยครับไม่เคยเกิดครับคร,ค,รครั้งแรกในชีวิตกันแล้วครับผมในคลิปตรงนี้เป็นวังน้ำวนครับฮะน่าเริ่มอย่าปกติเลยตอนนี้น้ำก็เริ่มถอยกลับเหมือนเดิมครับเริ่มเหล่มตัวเอรับเลยน้ำเมื่อไหร่น้ำท่วมมาโรวันนั้นน้ำท่วมบำรูงมันีบึกเดียว โดนเอตะลุมพุกนะเออไม่ดังเลยเงียบเลยปีไม่จริงเลยนั่นน้ำเดือมตัวน้ำตัวเรือมตัวน้ำแตเดี๋ยวมันเดือมเยน้ำช่วยน้ำไม่ได้มันห่ไปเป็นข้นนะมันดูดเลยมันจะเปาวุ้ดุดุดนั่นน่มันมันมันจะเดือมเียบก็จุ่มด้วยจมมดเลยปาองปบิดเงียมังอนตายุเลยไมมาเฮ็ดมาฮัเป็นโรยเมืไปกี้ไ้ไม่เลืออยู่เลยน้องเอาใส่ชิ้น อันนี้40ล็อกกระเพยครั้งใหญ่ครับ40คืนไ่ได้่สัญญาณตอนนี้ทุกการดมัดนะครับตอนนี้การซื้อสั้นไม่ไม่ไม่สามารถใช้ได้แล้วครับดูครับสิ่งของที่ออกมาจาก สถานที่พักนะครับโอ้ยไม่ไม่เมื่อกี้ไม่ไม่เทวกหรู้นะตายเลยนัหวนยมย่างเมอย่างเมเมี้ก็รู้ากทรโทรพวกนย่งปอกลุ้ยมัทไมเทอ่เรียบร้อยเลยตายเลยตายเลยรอ อิอิตภาพสิ่งของก็จัดกระจายครับตอนนี้สตว่วนีเราสีน้ำัากเเห็นกาที่งงจงาท่วมพาุหดแล้วเรือท่าอ่างงลุนเลย ตอนนี้ยังไม่เห็นเรือของเจ้าหน้าที่ทหารเรือนะครับปกติจะมีอยู่สองลำนะครับที่ถวายอาลักขายังมองไม่เห็นนะครับ คนเล่นน้ำเล่งนเล่นคนร่างคนโกนอยดีท่นเนี่ยกนตนเผาลงมาไม่ได้เลยเมื่อกี้จะได้ลงมาได้แล้วอันต้นเผาคเมื่อกี้ก็อยู่ต้นเผาลงได้เลยครับตอนนี้น้ำก็เริ่มลดครับ Oh, no, I know looked are going